แสงเอ้ย
แม่มึงเอ้ ย
มึงกับลูกถ่ายใหญ่อยู่หน้าบ้านนี่เด้อ
พ่อตอนเอ้ย
ขันหายบอแมนเฮียนหลังนี่ใหญ่จักสิได้หนาลาผู้เดียวซุ่มสูจักสิได้หนีไปเลย
จ้าเอื้อย
อยู่ มีคนอยู่บ้านบ่ค่ะ
คือจังกินนี่คือจังเป็นที่คุ้นๆวะ
เฮว
เย่ยาว ว้าย
ว้า
เอ้ย มันมึงไปบวชได้ถึงเนาะ
โอ้ยอย่าเบือง ข่อยว่ามันคนซาว่าเจ้าตายแล้วเจ้ายังงั้งอยู่ตี
โอ้ย โอ้ยปาดมึงก็ยังอ้วนคือเก่าอยู่เนาะ ปาดมึงก็คือหมูเม็ดมันเทมันเท
โอ้ยแม่เลี้ยงข่อยบ่ดีปะไดดอกใหญ่อยู่บ้านเฮามันถูกข์มันยาก
อีแม่ยังอยู่ตี
ยังคือเก่าหันละเราตายยากคือหยังนี่
อันหลานนี่
หลานกับมาน้ำอีแสงกับมาพร้อม
หลานอยู่ใส
อยู่หน้าบ้าน
โอ้ย ไปเอิญมาให้กูเบิ่งเนี่ย
หลาเอ้ย กูพ่อแล้วยายบึงตัวเป็นๆเลย
ใส่ละเอ็ม
โอ้ยคิดหอดว่าสันจูมาเบิงซอยกูเน่เรามาอยู่กรุงเทพแล้วผู้งามคือหยังนี่
ปาด แม่สิแม่โรงงานมองหนีอยู่ติเอ้ย
มองนี่ละยายพ่อยายบึงแล้ว
มาลูกมา
จูเห็นกูไป
ทวีปีชา
แม่
เห็นกูไป
เอ้ยเวิง
ป้าหึง
จ้า
ป้าหึง
ปาด
ปาด
ก่อนเจียวเปียหมูกัน
เอ้ยเวิงอีหลีตัวนี่
ป้าหึงอีหลี
แมน
ปาด
มึงเป็นหยังคือไปบวชล่ะ
ไปบวชดูใส่สูทเขาสีนั้น
บ่แม่น
มึงก็ใส่สูทสีแดงอึ้งเครื่องอยู่แต่
โอ้ย
เอ้ยเวิง
ป้า
ไปหาหมองนางคุยกันดีๆเด้อเอ้ย
พอถูหลับขึ้นหอดถูว่าสันดิ
ปาด
แมนบอ
เอ้ยนั่นล่ะ
เขาก็บ่กินนอนก็บ่หลับ
แต่พัดมาเป็นสาวโรงงานนี่ผู้ดีคือเนาะเอ้ย เมืองโน้นนี่ผิวพรรณกับผุดพองบางเสื้อผ้ากับ
ผู้ดีครับ
น้ำสมัยแป้ฉันตัวเอ้ยนี่
มีแต่เนี่ยแพงๆตัวเนี่ยป้า
สุดนี่กูลงมาแต่บ้านพุ่นเด้
เอา
เอา
กูบ่ได้เปลี่ยนน้ำเขากูบ่ได้เหตุงานเมื่อไหร่ให้กูนอนเว้นแหม
สมมุติตัวคนตัวคน
เออ
ตัว
เอ้ยเวิง
หาให้กูตัวมึงตี
แล้วไอ้คมแล้วไปใส่ละเอ้ย
เฮ้ยคมอยู่ในห้อง
ครับป้า
อยู่ในห้อง
เดี๋ยวไปเอิญมาให้
จ้า
เอิญพ่อมาหาแน่ครับ
ไปนั่งมาเนี่ยยายเบือง
พ่อเฝ้าได้เอ้ย
ป้า มาเร็วๆเด้อ
สุที่ได้พ่อหน้าพ่อสูมือนี่ล่ะ
ดีใจบ่ลูกหลา
เอาไปอย่างคือพิษปะกะตูบาท
สมกับคิดฮอด
มาถึงมองอยู่แม่
ที่นี่ ก็
จังแม่นโรงงาน
คุณนาย
ปังงางบึ๊บข้างในมีคนอยู่ไหมคะ
ใหญ่คักเนาะลูก
คม คม
ใส่หลักคือว่าได้แนวมาตอนพ่อ
คมแล้วไป
อยู่ใส่หลัก
แล้วไปคม ท่านบ้านมาแหม ลูกกับเมียมึงมาแหม
นี่ใส่ละไอ้คม
โอ้ยขนาดเปิดผ้ากระตูแล้วก็ยังบ่เห็นว่าแม่นสูพากันเฮ็ดอีหยังอยู่
คุณนาย
คือนั่นมาแต่ครับแม่
ไปน้ำกันแบบไหนมาไปโดน
พ่อแม่นพอโตอยาก
คุณนาย
คักแท้
เรียกดีล่ะ
โอ้ย
เอาไปหยัง
คุณนายครับ
เอาไปหยังก็เห็นตั้งแต่ดากมุบไม้มุบไม้
คุณนายคุณนาย คุณนายคุณนายทางขาออกอีกนะครับทางขาออกอีก
บักคมหำมึงหำมึงเป็นหยังคือฟัดดากค่ะแต่คม
คุณนาย
ปาดกูยังก็หึงจักว่ามึงเป็นคนหำงานปันนี้
คุณนายครับ
เฮ้ยกู
เอ้ย ไม่ยังหรอบัดนี้
เฮ้ย
เมียมึงกูใส่ส่งก่อนอีห่ามึง
หิวเขาบ่ลูก
อีมึง
โอ้ย
หิว
เอาสิไปใส่บัดเนี่ย
คมเอ้ย
บักลาหิวเขาบ่
อยู่นี่จะเข้า
เปล่าไปเปล่ามาเด้อ
อดเอาเดี๋ยวพอกลับมาแล้ว
คมใจกี่มึงก็บ่ค่อยเสียมันคือเป็นจังซี่
จะกินเขาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
โอ้ย
โอ้ย
เจ้ามาอย่างเดียวนี่
กูมาเอิ้นมึงลูกกับเมียมึงมา
ฮะ
โอ้นั่งรถมาไก่
ลูกกับเมียมึงมาลาพ่อถูมาแล้ว
จะว่านาแหล่ล่มเบิด
ฮ้อนก็ฮ้อนแม่
พ่อถูมาแล้วมาเอาเวลา
หิวน้ำน้ำเด้โดนเนี่ย
ฮะ ไอ้คม
พ่อ
ไอ้คมไม่
พ่อที่แม่ พ่อครับ พ่อครับ
โคมใหญ่มายามมึงตะละ
แหลกะมาแหลกะมา
ผมก็แม่มาหาครับพ่อ
โอ้ยไอ้
แสง
จ๋า
พากันมาอย่างแสง สิมาคือพ่โทรบอกไอ้ก่อนแน่
โคมเอ้ยสิให้โทษจังใดฮะน่ะเงินมึงเติมให้ตั้งแต่3 เดือนก่อน50 บาทมันก็สิเมิดเป็นตัวมึงบ่เติมให้กูอีกเนี่ย
ไอ้คมคือจังสี่ดอกลูกเฮาสองคนน่ะมันคิดหอดพอ
จมหาชูมือ
พอดีว่าไทบ้านเฮาน่ะเพิ่นกลับเมื่อยามบ้าน แสงกับบ่มีเงินดอกแสงก็เลยขอติดรถพะน่ะลงมาหาไอ้คมอยู่กรุงเทพนี่ล่ะ
ครับ
ว่าแต่ไอ้คมนี่ยากเวียกยากงานคักหลายบ่คือบ่เห็นกลับเมื่อยามบ้านจากเทื่อเลยอ้าย
โอ้ย กันยาคือตาเห็นนี่ละแสงเอ้ยเบิ่งเอ้ยเบิ่งที่ละพุ่นจนวันนาเราเหี่ยวเบิดเราเฮ็ดเบียกไหล
ปานนั่นตี
เอามาหอดมาถึงแล้วก็บ่เป็นหยังดอกลูกหลาคิดหอดพ่อบ่ลูก
จ้า
คิดฮอดหลายหลายครับพ่อ
คิดหอดอีหลีนี่ติ
อีหลีครับ
พ่อก็คิดหอดบักหลาทั้งสองลูกเอ้ยพากันกินข้าวกินน้ำไปนี่ไปพ่อสิพาไปกินข้าวกินน้ำมาลูกไป
คมสันขา โอ้ยมันไปจังใดด้วยนี่
ไปหาข้าวหาน้ำให้ลูกกัน
ปล่อยให้คนนอนถาตั้งว่าโดนกับบ้า
เขาได้ด้วยแม่พ่อ
เป็นไว้ล่ะ ปักหนึ่งว่าเสี่ยวสองเทียสามเทียเทียเดียวก็มาท่านไปหอดใสอยู่เว้ย
ฮะ คือหอดคักเลยอ้าย
พ่อก็เสียเงินหลายแล้ว
อะ
พ่อกลับบ้านจักเทือ
คือสิแม่นเจ้านายเขาเนาะ
ฮะ
เป็นผู้ใดเลย
สวัสดีค่ะคุณป้า
เตะปากเนี่ย
อุ้ยตายตาย
ผู้ใดครับ
มึงเอิ้นไผคุณป้าฮะ
เอากระถิ่เอิ้นเจ้าตัวเห็นเจ้ายืนดูผู้เดียวเนาะ
ไอ้ละนี่
ป้าท้อ กูสิตีนหยุมหนามึงเนี่ย
อู้
ห่วย
แต่บ่หยุมหน้ากูกับบ่ยังสภาพอยู่
ไปเลยอีขี้ขา
เอากูมาเป็นคนใส่เขาแต่ยังหู
สาแล้วแน่ กูบ่ได้มาบอกนะมึงไว้
ว่ากับไผสนะ
กูสิบอกน้ำผัวกู
ฮะ
เอา
คมสัน
เอาไอ้คม
มันนั่งเบ้าอีหยังกับผู้ใดอยู่นี่นะฮะ
เอา
เอ้า
แบบใดล่ะเอ้เบิง
นี่
ผู้ใดนี่ครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นไผนี่
เหละ
คุณนาย
แล้วเด็กน้อยสองคนนี้เป็นไผ
กูสิบอกเอาจังซี่
แล้วเอียนั่นเป็นไผน่ะ
กูกัดว่าสู่ดอกมือนี่กูพามึงมากัดโดยเฉพาะไปจัดกัน มึงขึ้นมาเปิดไหมอีฮะ โอ๊ย
ว่าไก่กับว่าขายคำเนาะ
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
เอาไหม
ปาจิโท
มึงมานั่งเดี๋ยว มึงมานั่งไหมก่อนกูนับก่อน เอาลูกไหมปึ๊บ5 4 3 2 action
มาจิโทยังคุณนาย เจ้าหูหมอว่าไอ้คมนี่เป็นไผ่
ก็เป็นผัวกูเลยตัว
จะเป็นผัวจะอะไรนี่แล้วเป็นผัวนอกคอย
อ่ะ
นี่ผู้ชายสองคนนี่จะเป็นลูกเรา
อ่ะ
จริงเลยค่ะความสารฮะ
คุณนายโอ้ยเนาะ
เมียน้อยสาวๆนั่นนี่เขามีกระสาวไปโผล่วัด
โอ้ยไอ้ห่านี่ก็น่าเหรอ
แหละ มึงไปมาแต่สั้นจะได้อีหาเนี่ยไปโผดบ้านเขามีแต่หมาน้อยเท่านั้นตัว
คุณนายครับ คุณนายใจเย็นๆก่อนครับผมอธิบายได้ครับคุณนายคือว่าผู้หญิงคนนี้เขาพาลูกของเขา มาตามหาผัวเขาครับคุณนาย
เอ้า
จริงเหรอคะ
แมนครับคุณนายใจเย็นๆอยู่นี่เดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมจะบอกเขากลับไปเดี๋ยวครับเขาเข้าใจผิด
เปล่าจัดการไล่มันหนีไปไกลๆเข้าใจบ่
ครับครับคุณนายครับ
ไอ้คม นี่มันเรื่องเอียงกันนี่ไอ้
ถามเขาเบิ้งกันน่ะล่ะ
เป็นหยังไอ้จังบอกเพื่อนไปแบบนั้น เรื่องมันเป็นจังใดนี่ไอ้
แสง เอาละแสงเอ้ย ตั้งใจฟังไอ้ดีๆเด้อแสง ผู้หญิงคนนี้ เขาชื่อว่าคุณนายเกตมณี แสงหูบาวา คุณนายเกตมณีน่ะ สิเป็นคนใส่หนี้ใส่สินให้เงินเฮา
เอาบ่คือใจดี
สิเป็นคนให้เฮาทุกสิ่งทุกอย่าง และที่สำคัญ ผู้หญิงคนนี้น่ะ เขาเป็น
เป็นยังไง
เมียไม่ไอเองแสง
ว้าว อุ้ยตายตาย
ไม่ได้ยินขักไป
ไอ้คม
สูได้ยินขักไปฮะมุชีคะ พวกบ้านนอก
เขาคือว่าจังสันบักคม
ไอ้คมก็ว่าแบบนี้ ไอ้เจียนแบบนี้มาได้ได้
เอา
มึงเว้าผิดเว้าไม่เด้อล่ะ
แล้วแสงกับลูกล่ะ ไอ้เอาแสงกับลูกไปไว้แสง ไอ้เจียนแบบนี้มาได้ได้ไอ้คม
แสง
มันเป็นความจริงมันบ่ครับ
มันชัดเจนแล้วแสง
มาสั่งบาท
ไอ้คมกลับบ้านน้ำแสงหน่อยเนาะ
เบาน้ำพอสูเวลา
กลับบ้านน้ำแสง กลับบ้านกับลูกไปเมื่ออยู่บ้านเท่าได้เนาะ
บ้านดอกครับพ่อ
เมื่อบ้านเฮาสลา
แสง ไอ้คือสิกลับไปกับแสงบ่ได้ดอก
คือว่าจังสัน
แสงพาลูกกลับไปซา แสงนี่
พอแบบนี้ได้
ไอ้มีเงินก้อนหนึ่ง ให้แสงเอากลับไปใส่หนี้ให้แม่เฮา
ให้มันไป
แล้วพากันกลับขึ้นไปบ้านแต่นี่ต่อไปบ่ต้องมาหาไออีกเด้อแสงเด้อไปพาลูกกลับเมื่อซะไปแสงไป
ไอ้ก็มาแบบนี้ไอ้
อะไรมันไปให้กับความสัน
นี่ เธออึดหลายบ่ เธอหายากหลายตีผัวน่ะ ไอ้คมนี่ เราเป็นผัวของฉัน เด็กหน่อยสองคนกับแม่ลูกของเรา เธอยังสิมาญาติเอาเราเป็นผัวอยู่ติ ไอ้
ค่อยบอกค่อยจากันละ
กลับบ้านกับแสงเนาะกลับบ้านกับแสงเนาะ
นี่ หุบปากไปแล้วในยันหล่อน ไอ้คม
ไอ้คม
กูสิบอกไอ้มึงหูไว้เด้อ กูหูอยู่ ว่าเขาน่ะเป็นผัวมึง แต่ว่ากูนี่แห้งมักมึงเข้าใจบ่ กูมัก กูก็ต้องเอา ภาษาอย่างมึง มึงน่ะมันคนบ้านนอก
โอ้
คนจนๆแบบนี้น่ะ บ่คู่ควรดอก กับคุณคมสัน
คือบาลีตนเด็กหน่อยต่อคุณนายอย่าเอาลูกเขาปัวเขาต่อ
ไป นี่ คมสัน เกชักจะบ่พอใจแล้วนะ ที่ไอ้พวกบ้านนอกพวกนี้น่ะมันมานั่งเฮี้ยนนั่งซานแบบนี้เดี๋ยวเสนียดมันก็เต็มเฮี้ยนเบื่อสตี นี่ เกศสิให้คุณเลือก แล้วว่าอีเมียบ้านนอกคนนี้ กับเกศมานี่ ผู้หญิงที่สวยและรวยที่สุดคุณสิเลือกใคร ตัดสินใจดีๆ ถ้าหากว่าเลือกเกตแล้วก็ เกตให้เวลาคุณแค่5 นาทีเท่านั้น จัดการไล่พวกมันให้ลงจากบ้านหลังนี้ไปถ้าว่าเช่นนั้นละก็ คนที่เกตสิเขตหัวคือคุณเข้าใจปะไปจัดการ
นี่เหตุคือเพิ่นบาเด้อละ เมื่อบานเฮาจ้าคม
แสงคงสิได้ยินคุณนายเพิ่นเว้าชัดแล้วมันบ่แสง
ไอ้คม
แสงพาลูกกลับขึ้นไปสา อ้ายกลับไปน้ำแสงบ่ได้ดี
ไอ้คม ยังไงแค่แบบนี้ ไม่ยังไงก็ดีลูกที่พี่ทำแบบนี้ไม่ยังไงก็ดีแบบนี้
บักความ นี่เมียกับลูกมึงเนี่ยมึงเห็นลงไม่ลงมือกับเขาจักที
มึงหุบปาก กูเว้าดีแล้วก็แล้ว เว้าให้แล้วก็แล้ว มึงบอกว่าตาคนบ่รู้เรื่องนะ อีแสง กูบอกว่ากูกลับขึ้นไปมึงบ่ได้ มึงกับกูนะมันจบกันแล้ว คุณนาย เขามีให้กูทุกสิ่งทุกอย่าง เขาซอยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง มึงเบิ่งสภาพมึงดู มึงมีหยัง เป็นหนี้เป็นสิน แล้วกูต้องมาทำงานใส่หนี้ครอบครัวมึงนี่ดิฮะ
ก่อนสิลงเฮียนคือบ่มาจังสี
ไป บ่ต้องมาเสียน้ำหูน้ำตา มันเหมือนเวลาของมึงแล้ว พาลูกกลับขึ้นไป แล้วนับตั้งแต่มึงนี้เป็นต้นไป มึงกับกู ขาดผัวขาดเมียกัน
อย่ามาจัง
เด็กน้อยสองคนนี่คือกัน บ่ต้องมาเอิ้นกูว่าพอ กูบ่เคยมีลูก
โอ้ยกันบ่มักบ่หักเขานัก จักตีจักหาเขา ก่อนสิลงบ้านมึงก็บ่มาจังสี่บักคม
ยินคำจากผัวมาเบา ว่าใจเมียเต้นโซโล
มันบ่ฟังเฮาแล้วล่ะ
เสียงหวังตั้งต่อ นับพันลอดตาพบหน้าสั่งมาเบาให้เข้าใจ
โอ้ยลิตนหลังกูเด่น
จุกในอกปากบ่ได้คำเขาเลยประนามอย่าลืม บ่คิดเห็นคืนวัน ตั้งแต่เขาสิลง ไป
มึงบ่ได้ตัวลูก
ก็ย้อนว่ากูคิดเห็นนั่นล่ะกูจะตัดสินใจยังจี้
เหลือสันดานของสายแท้ สร้างทิมปล่อยให้ลอยแพ้ เมียกับลูกได้นะเจ้า มาสมความอายเคยเล่า เห็นเขาเมียอายมักหนาละเอาให้เนานู
คิดผิดคิดไม่ซะ
แมน คุณนายเขามีให้กูทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมึงมีหยัง ฮะ
ตัวก็ให้ใจแห้งกลมมาสวมใส่ ท้องตม ปานเกินความน้อยอย่าผิด บ่ทันคิดมันแย่ บ่แย่แสสาซ้ำจากเป็นเว้นหรือกรรมมันเจ็บซ้ำให้ไว้ บุญ
มันบอกฟังเฮาแล้วล่ะ
แม่นตีดาหรือท่าลน ก็พอเจ็บน้อสำนี หัวแพงไทยอายเฮ็ด ลง น้อพี่เอ๋ย บ่เป็นหยังดอกลูก บ่ต้องเสียใจเด้อ แม่นทุกข์เป็นหยัง แม่ก็สิเลี้ยงเจ้า สิดูแลเจ้าให้ดีที่สุด
ไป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 อย่าพากันมาเสียน้ำหูน้ำตาอยู่นี่ บักทวีปีชา พาแม่มึงลงเฮือนไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวคุณนายมาเห็นสิเลือดร้อนเดี๋ยวกูจะบอกให้
พอได้เหตุการณ์เหตุงานดีๆมึงจังลืมลูกลืมเมียมึงเนาะบักคมสัน
ไอ้คม ในเมื่อไอ้คิดดีแล้ว ไอ้ตัดสินใจเลือกทางเดินของไอ้แล้ว แสงก็ขอให้ไอ้มีความสุขกับทางที่ไอ้เลือก ขอให้ไอ้ไปได้ดี บักผัวอัปปี บักผัวทรยศ เมื่อบานเฮาตัวลูก
กลับบ้าน
แสง
ไม่บ่ต้องเอาพวกนะ
มาเดี๋ยวนี้อดีตการที่ผ่านไป
แสง แสง
ถือว่ามึงสีหมาก็แล้วกัน
แสง แสงว่าอายก่อนแสง
เห็นน้ำเขาเห็นหยัง บักหัวทรยศ
เย่เบิ่ง ให้ข่อยสั่งความมันจะเข้าในก่อนข่อยที่ไปนั่นนะ
จังจ้า
กูเมยผสมกับใหญ่พาลูกมึงมาหา แต่ว่าเป็นอย่างมึงคือเหตุกับลูกกับเมียมึงจังสี บ่มีเงินเหมาหรอกบุกก็ขอขี่น้ำเขามา ลูกมึงคิดว่ามึงทำได้มึงว่า มาหอดแล้วจักผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ใด มาขาลูกขาเมียใส่หน้าเขา กูกะเงือมึงอยู่หรอก จักเอาอย่างเอ็ดใจกูมาเงือกักแท้ มึงอย่าขึ้นไปเฮียนอย่าขึ้นไปซ่านเด้อ อันนี้สวาปันนี่ หลานสองคนกูเลี้ยงเอาเองก็ได้ เย็ดแม่มันนี่
มึงจะต่ำต่อเด้อมึงสิล้ม นี่ล่ะคันบ่ลังน้ำตามึงบ่เห็นลงศพดอก บักหัวนี่ล่ะคุณจวดจวดในจ้า